สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์พร้อมอ้าแขนรับมาดามเดียยกเป็นสสน้ำดีไม่คล้อยตามเกมการเมือง 17 สิงหาคม 2565 นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงการลาออกจากสสและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของนางสาววทัญญาบุญนาคหรือมาดามเดียว่า เมื่อสภาที่ควรจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนกลับเล่นเกมการเมืองทำลายศรัทธาประชาชนไม่สามารถตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนที่ฝากความหวังนี่คือเหตุผลที่นางสาววทัญญาได้ลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐเมื่อ 16 สิงหาคม นายพนิษฐ์ระบุด้วยว่าตนขอชื่นชมในการตัดสินใจลาออกในครั้งนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความกล้าและความแสดงถึงความรับผิดชอบต่อหน้าที่และประชาชนสภาล่ม3ครั้งติดต่อกันและตลอด3ปีครึ่งที่ผ่านมาสภาล่มมาแล้วประมาณ18ครั้ง นี่เป็นเรื่องที่สสทุกคนในสภาควรจะละอายต่อประชาชนและต้องรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งยังต้องทบทวนการทำหน้าที่ในสภาอันทรงเกียรติ นี้อย่างไรตามที่ตนได้โพสต์บทความตลอดอาทิตย์ที่แล้วการเมืองที่ดีต้องต่อสู้กันในสภาไม่ใช่เล่นเกมนอกสภา นายพนิษฐ์ระบุด้วยว่าตลอดระยะเวลาการเป็นสสครั้งแรกของนางสาววทัญญาบ่อยครั้งที่นางสาววทัญญาลงมติและแสดงจุดยืนที่เป็นตัวของตัวเองทำหน้าที่เพื่อประชาชนไม่ได้คล้อยตามเกมการเมืองของใครนี่คือสสน้ำดีที่สภาควรมี ตนได้มีโอกาสพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนางสาววทัญญาหลายครั้ง ในประเด็นนักการเมืองรุ่นใหม่ และนางสาววทัญญาก็ได้มาปรึกษาตนในฐานะรุ่นพี่ในแนวทางการพัฒนาและส่งเสริมคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเล่นการเมืองในอนาคต ผมหวังว่านางสาววทัญญา จะไม่วางมือทางการเมืองและจากกระแสข่าวที่ผมทราบมานั้นว่านางสาววทัญญาจะเข้ามาทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์ผมขออนุญาตพูดในนามของสสพรรคว่าเรายินดีต้อนรับ นางสาววทัญญามาทำงานร่วมกันกับพรรคประชาธิปัตย์ เราจะได้ร่วมมือกันทำงานการเมืองในสภาอย่างสมเกียรตินายพนิษฐ์ระบุพร้อมติดแฮชแท็กสสหญิงเก่งความคืบหน้าล่าสุดอนุทินพร้อมเป็นนายกหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองชี้เรื่องดีกกต.ออกข้อห้ามรัฐมนตรี เมื่อเวลา 13:30 น.ที่รัฐสภา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกระแสข่าวการยุบสภา หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกระเบียบข้อห้ามครม.รักษาการ ระหว่างสภาหมดวาระหรือยุบสภาว่า ในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาไม่มีการพูดถึงเรื่องดังกล่าว การจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของสภาชุดนี้อยู่แล้ว ซึ่งตนและครม.ต้องดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ถ้าเราต้องเป็นรัฐบาลรักษาการตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญดังนั้น หากรับรู้ไว้ก็ไม่เสียหาย ปฏิบัติตนให้ถูกจะได้ไม่ขัดแย้งกับข้อกฎหมายใดๆ เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ส่งสัญญาณเรื่องดังกล่าวหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีท่านไม่ได้ส่งสัญญาณให้ไปเตรียมตัวหรือไปทำอะไร อำนาจยุบสภาเป็นอำนาจของนายกเพียงคนเดียว ไม่ต้องปรึกษาหรือขอมติอะไรจากใคร ตอนนี้น่ะทุกพรรคต่างลงพื้นที่เพื่อทำให้พื้นที่เข้มแข็ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เมื่อถามย้ำว่าพลเอกประยุทธ์ยิ้มแบบมีเลสไน เมื่อถูกถามถึงโอกาสการยุบสภา นายอนุทินกล่าวว่า ตอนหน้าบึ้งน่ะก็ไปว่าท่าน พอท่านยิ้มก็บอกว่าเลสไน นายกกับรัฐมนตรีน่ะต่างกันตรงที่อำนาจยุบสภาเป็นของนายกคนเดียว ตรงนี้น่ะท่านไม่แคร์กับใคร เป็นเราน่ะ เราก็ไม่แคร์ นี่แหละคือความเป็นนายก แต่ถ้าวุ่นวายนักน่ะก็ยุบสภา นี่แหละความเป็นนายก เมื่อถามว่าถ้าไม่ยุบสภาน่ะพลเอกประยุทธ์จะประกาศลาออกหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าขอให้ไปถามนายก มาถามตนแล้วจะตอบอย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่า กรณีมีชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อที่จะมาแทนพลเอกประยุทธ์หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย วาระนายกครบ 8 ปี แล้วอนุทินกล่าวว่า พูดแบบนี้น่ะพูดให้หาเรื่อง ชื่อผมอยู่ในบัญชีนายกของพรรคภูมิใจไทยมา 4 ปีแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ หากมีอุบัติเหตุทางการเมืองต้องพร้อม หากยุบสภาก็ไปเลือกตั้ง ถ้าเกิดมีอันเป็นไปพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกไม่ได้ ก็ต้องไปดูว่ารัฐธรรมนูญ มีขั้นตอนเขากำหนดว่าอย่างไร ต้องว่าไปตามนั้น เมื่อถามว่าพร้อมหรือไม่ หากมีการสรรหานายกในบัญชีพรรคการเมือง อนุทินกล่าวว่าก็ว่ากันไป อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ นาทีนี้มันโอเคอยู่แล้วที่จะทำงานให้เต็มที่ ทุกวันนี้ตนยังทำงานได้ปกติ ความคล่องตัวก็มีทุกๆเรื่อง ความคืบหน้าล่าสุด แทบช็อก หมดใจ มาดามเดียประกาศลาออกจากพลังประชารัฐ ทิ้งเก้าอี้สสเผยเหตุผล 16 สิงหาคม 2565 นางสาววทัญญาบุญนาค สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่า เมื่อสภาที่ควรเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน กลับเล่นเกมการเมือง ทำลายศรัทธาประชาชน ไม่สามารถตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนที่ฝากความหวังให้กับสสปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถแล้ว ผู้แทนปวงชนก็ไม่อาจหลีกหนีความรับผิดชอบ เดียในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอพิจารณาตัวเอง ตัดสินใจลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่ และการเป็นสมาชิกพลังประชารัฐ นางสาววทัญญากล่าวต่ออีกว่า จากวันแรกที่เดียก้าวเข้ามาร่วมทำงานกับพลังประชารัฐ ภายใต้อุดมการณ์ที่อยากเห็นประเทศไทย ก้าวข้ามความขัดแย้ง ทั้งที่ประเทศไทยนั้น เรามีต้นทุนที่ดี เป็นแหล่งในการผลิตอาหารของโลก มีภาคการเงินที่เข้มแข็ง ภาคเอกชนที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง แต่ทว่าในช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมา เรากลับติดลมปัญหาทางการเมือง จากความขัดแย้งภายในประเทศ การพัฒนาประเทศจึงเป็นไปได้ช้าและยาก เพราะเหตุจากการขาดเสถียรภาพทางการเมืองของเราเอง นางสาววทัญญากล่าวอีกว่า ภายหลังจากที่กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 ประกาศใช้ ประเทศไทยกลับเข้าสู่บรรยากาศนับถอยหลังสู่การเลือกตั้ง แม้กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 จะมีเนื้อหาบางส่วนที่กลายเป็นข้อถกเถียงสำหรับผู้คนในสังคม กระทั่งหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเลือกตั้ง ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ว่าไม่เป็นประชาธิปไตย แต่อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในประเทศช่วงเวลานั้นก็คืออำนาจสูงสุดกำลังเริ่มต้น นับหนึ่งกลับคืนสู่มือประชาชนอีกครั้ง เสียงของประชาชนที่เคยแผ่วเบาลงไปในช่วงเวลาหนึ่งกำลังจะกลับมาดังขึ้น โดยเฉพาะในวันที่ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจกากบาทเลือกสสที่เข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนของตนเอง แม้กติกาจะมีรูปร่างหน้าตาไปอย่างไร แต่เดียยังศรัทธาและเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย ที่สุดท้ายแล้วจะสามารถคัดกรอง พร้อมทั้งสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นได้ในที่สุด และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เดียตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ด้วยการลงสมัครเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อในลำดับที่ 19 เพื่อสร้างพรรคทางเลือกใหม่ให้กับประชาชนออกจากวังวนของความขัดแย้งระหว่างพรรคใหญ่สองขั้วเดิม ทว่านับตั้งแต่วันแรกของการเปิดประชุมรัฐสภา 22 พฤษภาคม 2562 จนกระทั่ง 16 สิงหาคม 2565 ครบรอบการทำงานของสภา 3 ปีเต็ม เข้าสู่ปีสุดท้ายวาระของรัฐบาล ตลอดช่วงระยะเวลากว่า 3 ปีที่ผ่านมา ภายใต้บริบททางการเมืองไทย เกิดการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ทางความคิด หลากหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ทางการเมือง ทั้งบนถนนและในรัฐสภาที่สุดท้ายแล้วทุกฝ่ายก็ต่างใช้เวทีรัฐสภาเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนอุดมการณ์ของตน ดังนั้น ที่เกิดการนำเสนอรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเข้าสู่กระบวนการฝ่ายนิติบัญญัติ การอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลทั้งในยามสถานการณ์ฉุกเฉินและสถานการณ์ปกติ ผ่านการทำงานของสสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเกิดข้อพิพาทถกเถียงอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ดำรงเห็นได้ชัดเจนก็คือการใช้เวทีรัฐสภาเป็นเครื่องมือ และเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชน